เห็นไหมคะ ผัดใบกะเพราของป้าน้องก็จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเผื่อคนชอบเปรี้ยวก็เอามะนาวบีบหน่อยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะป้าน้องก็ใช้ ใบแต่ง เขาจะทำให้น่ากินยิ่งขึ้นค่ะ มากินกันนะคะ
น้องจะผัดกะเพราหมูค่ะ แต่ป้าน้องไม่ จะไม่กินเนื้อสัตว์มากเท่าไหร่ ก็จะมีเครื่องเยอะหน่อย อันนี้มีหมู บดที่ เวลาป้าน้องไปซื้อจะเลือกสันนอก แล้วก็ให้เขา เอ่อแล่มันหรือสิ่งพังผืดอะไรออก แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็บดนะคะ แล้วก็เอามาหมักกับ เอ่อ เอก สามเกลอค่ะ กระเทียม รากผักชี พริกไทย แล้วก็หมักไว้ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย น้ำมันหอยหน่อยค่ะ แล้วก็หมักคลุกไว้สักห้านาที แล้วก็เข้าตู้เย็น ใส่ถุง เหลือก็ใส่ถุงเป็นถุงๆนะคะ เนี่ยก็เอาออกมาเมื่อคืน แล้วตอนนี้ เครื่องเขาก็จะมีนะคะ มีกระเทียม พอดีป้าน้องมีราก รากผักชี กระเทียมพริกไทยตำ ก็ใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ มีพริกขี้หนูที่ต้นค่ะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดงเพื่อให้สีสวยนะคะ แล้วตอนนี้ ตัวพระเอกก็คือใบกะเพราค่ะ ป้าน้องจะใส่เยอะหน่อย นะคะ แล้วป้าน้องก็จะมีใบยี่หร่า ใบยี่หร่าเนี่ย เขาจะกลิ่นแรงกว่าใบกะเพรานะคะ เขาจะมีกลิ่นคล้ายๆใบกะเพราแต่แรงกว่า แล้วก็มีใบเปาะหอมค่ะ ใส่แล้วจะหอมมากเลยค่ะ วันนี้ป้าน้องก็มีมะเขือพวงที่บ้านก็เอามะเขือพวงมาใส่ อันนี้ ก็มีพริกแดงพริกเหลืองก็ใส่ไปเพื่อความสวยงามนะคะ เราจะมีซีอิ๊วดำนิดนึง ตอนนี้ใส่ไปในถ้วยมันติด ป้าน้องก็เอาหยอดไปประมาณสัก ครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อให้สี เขาเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวก็รวมแล้วหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จืดเค็มเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ นี่คือเครื่อง ผัดกะเพราด้วยก็ได้นะคะค่ะเดี๋ยวชิมเอานะคะ น้ำผัดกะเพรานะคะตำกระเทียมหยาบๆแล้วใส่พริกแดงใหญ่ลงไปตำนะคะ เพื่อช่วยให้สีสวยนะใส่พริกขี้หนูลงบุบพอแตกนะคะ ไม่ต้อง ละเอียดมาก เดี๋ยวคนกินไม่เผ็ด จะกินไม่ได้ค่ะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เจียวกระเทียมไฟอย่าแรงนะคะ ผัดเครื่อง ให้หอมก่อนค่ะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ที่เราผัดเครื่องนี่แหละค่ะ ผัดเครื่องให้หอมนะคะ ระหว่างผัดเครื่องให้หอม อร่อยแน่ ก็เอามะเขือพวงบุบบุบแล้วก็ลงไปผัดค่ะ มะเขือพวงเขาจะสุกยากนะคะ เอาพริกลงผัดค่ะ ใส่หมูลงผัดนะคะ เอาตะหลิวยีๆค่ะ เอาน้ำล้างครกลงใส่หน่อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวกับ ซีอิ๊วดำที่ปนกันอยู่นะคะ แล้วก็ผัด เห็นนะคะ สีก็จะเข้มขึ้นนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ตอนนี้ก็แหวกตรงกลางนะคะ ชิมนะคะ ชิมให้ได้รสเต็มที่ ไม่ต้องผัดให้ให้สุกมากนะคะ เดี๋ยวเนื้อจะกระด้างค่ะ ป้าน้องจะใส่ กะเพราเยอะหน่อยป้าน้องชอบ
กินหมูผัดกะเพรากับป้าน้องนะคะ ป้าน้องผัด ป้าน้องจะใส่ ผักเยอะนิดนึง ใบกะเพราก็นิดก็เยอะ เพราะป้าน้องชอบค่ะ ป้าน้องไม่ค่อยชอบกินเนื้อล้วนๆเท่าไหร่ค่ะ อันนี้มีมะเขือพวงที่ต้นก็เอามาบุกบุกผัดลงไปด้วยค่ะเนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าในเนี้ยเรามีทั้งใบมะกรูด มีทั้งใบกะเพราใบมะกรูด แล้วก็ใบเปาะค่ะ ถ้าเผื่อมีหัวเปาะก็ใส่หัวเปาะนะคะ ก็จะช่วยให้หอมและน่ากิน แล้วก็เพิ่ม เพิ่มสารอาหารด้วยค่ะ ป้าน้องจะปลูกไว้ประจำเลยค่ะ พอได้กินแล้วมันหอมน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ ผัดกะเพรา สนใจกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งขวามือด้านล่างนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าน้องหน่อยนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ สวัสดีค่ะ